ไปเที่ยวมันวันหลายคืนนะ
มันเดินทางไปเองไหมพี่ยังไงพี่
มารับที่โรงแรมไม่ไหวเกียรติขับรถไป
พี่ต้องเดินทางไปเองห้าร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยสิบ อ่ะก็ได้
ราคาเดินทางพี่ต้องเดินทางไปเองท่าเรือโกซีเดเดินทางไปเองก็ห้าร้อยห้าสิบใจที่นู่นเลยพี่
ได้จ่ายเงินที่ไหน จ่ายจำนวนเลยใช่ไหม
ครับไปวันที่เท่าไหร่
ไปพรุ่งนี้
มีรอบมีสองสองรอบนะรอบเช้าก็รอบบ่าย
สองรอบ รับเช้ารอบบ่ายใช่ไหม
ถ้ารอบรอบเช้าพี่ต้องถึงท่าเรือประมาณไม่เกินเที่ยง
อันไหน
เนี่ยรอบเช้าอันนี้เป็นรอบบ่ายนะ
อ๋อมีสองรอบใช่ไหม
อันนี้เป็นรอบรอบเช้าเจ็ดโมงครึ่งถึงแปดโมงถ้าพี่พี่ไปช่วงประมาณสิบเอ็ดโมงครึ่ง อันนี้เป็นรับเวลา ถ้าเป็นพี่เดินทางไปเองก็ประมาณถึงท่าเรือประมาณเที่ยงครึ่ง เรือออกประมาณบ่ายโมงครึ่ง
แล้วกลับมากี่โมง
แล้วแล้วแต่แล้วแต่พี่แล้วจะไปทำเต็มวันหรือครึ่งวัน
ถ้าเต็มวันอ่ะเท่าไหร่
อันนี้เป็นครึ่งวันเอง
เออ ถ้าเราไปเล่นทั้งวันอ่ะ
กลางวันก็อากาศร้อน
กลางวันอากาศร้อน
อืม
จะต้องไปตอนช่วงเช้าใช่ไหม
ตอนเช้าเช้าเช้าก็ดึงดี
เช้าเช้ายังดีใช่ไหม
ถ้าไปรอบเช้าแล้วแต่พี่มันอากาศร้อนนะถ้ามันแดดขึ้นมาก็ร้อนเลยเต็มเลยตรงนั้นนะกอไข่มันลูกกอเล็กๆนู้น
ใช่พอดูในแมปมาดูใน
ใช่
Google มา
พี่จะเดินทางไปเองถ้าเรือสักประมาณเจ็ดโมงถึงเรือออกเก้าโมง สิบห้าถึงเก้าโมงครึ่ง
อ่า
จะไปถึงถนนก็เก้าโมงก็ทันอยู่ได้อยู่เต็มที่เลยไม่ไม่ใช่เป็นบริษัทโดยนะไอ้บริษัทอื่นก็มี บริษัทอื่นน่าจะมีถูกกว่าจะเป็นห้าร้อยหรือสี่ร้อยห้าสิบแล้วแต่เขาพี่
โอเค
ค่าอุทยานก็ประมาณสองยี่สิบบาท
แล้วคืนนี้มีโชว์ปะ
โชว์อะไรครับ
โชว์นั่นน่ะโชว์ โชว์ทิฟฟานี่อ่ะ
กระเทยเหรอ
ใช่
มีอยู่กระเทย
มี
นี่
โชว์เท่าไหร่
อันนี้น่าจะประมาณ น่าจะเป็นแปดร้อย
ฮัลโหลพี่ เนี่ยตรงข้ามเซเว่นเนี่ย เซเว่น ตรงนี้เขาเรียกว่าเซเว่นอะไรนะ
ถนนสอยกอ
ถนนใส่คอพี่เด้อ
ไอ้แท่งหลับ
ตรงเลย ใช่ นะโจตลาดบ้านซ่านเนอะ ก่อนถึงบ้านซ่านเลยถ้าเกิดเข้ามาจากฝั่งโน้นอ่ะ อ่ะพี่ขับรถมาแล้วก็จะเจอเซเว่นขวามือถ้างั้น ไม่นิดเดียวอีกไกลไม่จากบ้านซ่าน
มันไม่ประมาณครับ จากบ้านซ่านประมาณยี่สิบเมตรไม่ถึง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะตามตามตามพี่ก่อนตอนนี้ ไว้ ไม่ดูว่าพี่เขาจะไปไหนด้วย
พี่ขับรถไฟเลยดีกว่า
อืม นี่เราจะเที่ยวเกาะนี้กัน ไปพรุ่งนี้พอดีเวลาน้อย ต้อง ขึ้นเครื่อง <laughs> ขึ้นเครื่องกลับ ขึ้นเครื่องกลับ
ขึ้นเครื่องกี่โมงอ่ะ
ขึ้นเครื่องสองทุ่ม
สองทุ่ม
เออ
สองทุ่มก็ทัน
ทันใช่ไหม
ถ้าถ้าพี่ไปรอบเช้าก็เรือเรือเข้ามาประมาณบ่ายสอง
บ่ายสองใช่ไหม
ก็ทันไปทันอยู่
บ่ายสอง
ตายเลยไม่มีใครออกกัน
ไหนอ่ะ
จอดรถตู้เหรอ
ไม่ไม่รู้มารถอะไร
ฮะ เดินอย่างเดียว
โอเคมานี่มา
มันนั่งรถไม่เป็นอ่ะ
ทิ้งบุหรี่ด้วยครับ ทิ้งบุหรี่ด้วยนะ โอเคปะเข้าไปข้างใน อ่าด้านนี้ด้วย
เราก็ไปครับเราก็มี
สวัสดีครับ คนไทยไหมล่ะ
ไม่ โอเคด้านนี้ด้วยครับ
คนประเทศอะไร What your nationality คนไทยไหม
ใช่ครับยังไม่ได้คนไทยครับ
นี่ตรงนี้ต่างชาติใกล้ตัว ชาติไหนเรา เอา
ไม่เอาตังค์เอาบัตรประชาชนบัตรประจำตัว
อ๋อไอ้นี้เป็นบุคคลไม่สัญชาติไทย
ไม่มีสัญชาติไทย
แล้วเราบ้านอยู่ไหน แม่สาย
ไม่ไม่ก็บ้านอยู่เมืองกาญครับ
อ๋อบ้านอยู่เมืองกาญ
ครับแล้วผมย้ายมาภูเก็ตแล้วครับ
มีบัตรอื่นไหมบัตรหัวศูนย์มีไหมถือพาสปอร์ตชาติไหนเนี่ย
พาสปอร์ตไม่ใช่ครับอันนี้เป็นเป็น ภาชนะของต่างด้าว คนที่สูง
นั่นแหละมีบัตรประชาชนไทยไหมอ่ะ
ฮัลโหล ครับจากไหนครับ เอ็นไหนครับ โอ้พี่แอนเหรอ เดี๋ยวผมอยู่ป่าตองพี่ผมทำงานอยู่แป๊บหนึ่งผมกลับเดี๋ยว ครับผม
มี work permit ไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีนะโอเค
พอดีผมย้ายมาภูเก็ตเขาบอกว่าไม่จำเป็นครับผมฮัลโหล
ไม่จำเป็น <laughs>
ครับ
ไม่มันมีใบสำคัญที่อยู่
ไปสองอะไรนะ โอเครอแป๊บนึงจะธุระอยู่แป๊บนึงครับ
คือจริงๆของเราเนี่ยนะ บุคคลกลุ่มนี้เราไปขอ work permit จ่ายแค่ร้อยเดียวทำงานได้ทุกอย่างไม่เว้นงานห้ามทำได้ทุกงานแต่เราไม่ไปขอไง จริงๆเราทำได้งานเนี้ยถ้าไปขอนะ
ครับ
ทำได้ครับถ้าถ้าเขาเป็นอย่างเงี้ยถ้าถ้าไปขอใบอนุญาตทำงานทำไมไม่ไปขอ
ไม่ทราบพอดีพอดีเขาบอกว่าย้ายมาที่นี่ภูเก็ตพอดีผมย้ายมาเข้าที่นี่ภูเก็ต
เข้าใจอันนี้เป็นของปกครอง
ครับ
เป็นบัตรหัวแปลนเราอะ
ครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปสำนักงานก่อน นะครับก็เบื้องต้นทำงานโดยไม่อนุญาตนะ
ครับ
โอเคครับ อ่าโทรแจ้งนายจ้างด้วยครับจะให้นายจ้างตามไปนะ
พอดีนายจ้างจะไปต่างประเทศอยู่ครับ
ไปต่างประเทศ
ต่างประเทศ
เดี๋ยวเอาเอกสารไม่ผมเอกสารไม่ผม
เอาเอกสารมาเอกสารมา
นั่นในมือทั้งหมดอะ
ถ่ายรูปไหมครับ
เอาบัตรด้วย เอาซื้อมาตามมา
เอามาเลยครับเดี๋ยวล็อกล็อกห้องด้วยนะ